สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องความรวยยังไงให้อัลลอฮ์รักพี่น้องครับ อับดุลเราะห์มานอิบนุเอาฟเนี่ยรวยขนาดไหนตั้งแต่ไหนแต่ไรมาอับดุลเราะห์มานอิบนุเอาฟเนี่ยตั้งแต่รับอิสลามมาอยู่กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านเหมือนกับว่าตั้งกฎเกณฑ์กับตัวเองเลยว่าทรัพย์สินของตัวเองเนี่ยแบ่งครึ่งครึ่งหนึ่งให้อัลลอฮ์และครึ่งหนึ่งใช้นะตอนที่ทำมาค้าขายแรกๆบริจาคไป 4,000 ดินาร์ครึ่งหนึ่งของสมบัติที่ตัวเองมี 4,000 ดินาร์ 1 ดินาร์ในสมัยก่อนของท่านนบีเนี่ยเท่ากับทองคำ 4.25 กรัมต่อมามากถึงขนาด 40,000 ไม่แน่ใจว่า 40,000 ดินาร์หรือว่า 40,000 ดิรฮัมหลังจากนั้นมีอีกม้าศึกที่ใช้ออกสงครามพร้อมทั้งอานพร้อมทั้งเครื่องมืออุปกรณ์ครบครัน500ตัวบริจาคในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอูฐของเสบียงอาหารสำหรับกองทัพ 1,500 ตัวบริจาคปล่อยทาสวันเดียว30คนมีอยู่ครั้งหนึ่งเป็นพ่อค้าสั่งสินค้ามาจากประเทศซีเรียชามเมืองชามเข้ามามาดีนะห์จนกระทั่งเมืองมาดีนะห์เนี่ยกระหึ่มมีเสียงคือมันกลายเป็นอะไรบางอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเป็นขบวนมาเลยอะเท่าไหร่ครับอูฐที่ขนสินค้า import มาจากชามในสมัยนั้น import ถ้าบ้านเราก็คือ import มาจากต่างประเทศเนี่ยตู้คอนเทนเนอร์700ตู้ <laughs> อูฐ700ตัวขนสินค้ามาจากเมืองชามจนกระทั่งท่านหญิงไอชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาถามคนข้างๆว่าเฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเสียงอะไรกระทึกครึกโครมขนาดนี้ก็มีคนบอกว่าเนี่ยอับดุลเราะห์มานอิบนุเอาฟเนี่ยเอาสินค้ามาจากเมืองชามจะมาขายที่มะดีนะห์ไอชะห์ก็เลยบอกว่านะเหมือนกับบอกว่าฉันเคยได้ยินหะดีษของท่านนบีที่บอกว่าอับดุลเราะห์มานอิบนุเอาฟเนี่ยจะเข้าสวรรค์ในสภาพที่คลานหรือช้าไปหรืออะไรสักอย่างผมจำตัวบทหะดีษไม่ได้เหมือนกับกำลังจะบอกว่านี่คือความรับผิดชอบของคนที่มีทรัพย์สินเยอะๆคือแม้แต่ซอฮาบะห์เองก็ไม่พ้นกฎเกณฑ์ข้อนี้ก็คือต้องได้รับการเช็คบัญชีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้ล่าช้าในการเข้าสวรรค์กว่าเพื่อนแค่นั้นแหละครับพอถึงหูอับดุลเราะห์มานอิบนุเอาฟว่าไอชะห์พูดอย่างนี้รีบไปหาไอชะห์เลยไปขอบคุณไอชะห์ขอบคุณไอชะห์ว่ายังไงครับขอบคุณไอชะห์ว่าขอบคุณที่ท่านหญิงไอชะห์ทำให้ฉันระลึกถึงหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสินค้าทั้งหมด700อูฐ700ตัวที่ขนมาจากเมืองชามเนี่ยฉันขอบริจาคในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้หมดเลย รวยไหมครับรวยอัลลอฮ์รักไหมครับรักยังไม่หมด ลองคิดดูนะครับอับดุลเราะห์มานอิบนุเอาฟตอนที่อยู่ที่มักกะฮ์เนี่ยมีทุกอย่างร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีที่มักกะฮ์พอไปมะดีนะห์นี่ไม่มีอะไรเลยชีวิตเริ่มต้นจากศูนย์ชาวมักกะฮ์ไม่ให้เอาทรัพย์สินไปด้วยยึดไว้หมดไปถึงไหนไปถึงมะดีนะห์ตัวเปล่าท่านนบีนี่รู้จักอับดุลเราะห์มานอิบนุเอาฟซอฮาบะห์ที่เป็นมุฮาจิรีนเนี่ยพอถึงมะดีนะห์เนี่ยท่านนบีจะจับคู่หมดเลยคนนั้นคู่กับคนนี้คนนั้นคู่กับคนนี้ท่านนบีมองแล้วว่าเฮ้ยอับดุลเราะห์มานอิบนุเอาฟเนี่ยควรจะต้องคู่กับใคร ซะอัดอิบนุรอบีใช่ไหมครับเพราะว่าซะอัดเนี่ยเป็นพ่อค้าใหญ่ของมะดีนะห์ในขณะที่อับดุลเราะห์มานอิบนุอัฟเนี่ยเคยเป็นพ่อค้าใหญ่ของมักกะห์ ถ้ามาเจอกันสองคนเขาเรียกว่า matching business matching ท่านนบีมองการไกลทำ business matching ระหว่างพ่อค้าใหญ่สองคนอับดุลเราะห์มานอิบนุอัฟกับซะอัดอิบนุรอบีซะอัดอิบนุรอบีมาชาอัลลอฮ์มาฉันได้ยินว่าท่านเนี่ยมีคติประจำตัวว่าเวลาได้ทรัพย์สินมาเนี่ยครึ่งหนึ่งให้อัลลอฮ์ครึ่งหนึ่งใช้เองวันนี้ฉันจะทำบ้างฉันขอแบ่งทรัพย์สินของฉันเป็นสองส่วนครึ่งหนึ่งฉันจะให้ท่านท่านเอาไปเลยจะเอาไปทำอะไรเอาไปเลยไปค้าขายได้ทำอะไรก็เลยภรรยาฉันมีสองคนเลือกเอาว่าจะเอาคนไหนคนไหนที่ท่านคิดว่านิสัยใกล้เคียงท่านมากที่สุดฉันจะหย่าแล้วก็จะให้ท่านแต่งงานไปกับภรรยาของอับดุลเราะห์มานตอบว่ายังไงโอ้ขอบคุณมากดีใจมากให้ฉันไปลงทุนเดี๋ยวฉันจะคืนให้และ no คำพูดที่ถูกสลักเอาไว้ในหน้าประวัติศาสตร์และเป็นคำพูดติดหูจากปากของอับดุลเราะห์มานอิบนุอัฟก็คือดุลลานีอาลาซูไม่ต้องแบ่งทรัพย์สินให้ฉันไม่ต้องหย่าภรรยาให้ฉันบอกมาตลาดอยู่ไหนซุบฮานัลลอฮ์ดุลลานีอาลาซูไม่ต้องให้ตังหรอกฉันรู้เขาเรียกว่าอ่านตลาดก่อนจะค้าขายเนี่ยต้องรู้จักตลาดก่อนไปสิตลาดไหนตลาดใครครับไปที่ตลาดที่ใหญ่ที่สุดในมะดีนะห์ซูกบะนีไกนูกอตลาดของชาวยิวผูกขาดธุรกิจในมะดีนะห์ไม่รู้มาตั้งกี่ปีกล้าที่จะเข้าไปในตลาดของชาวยิวไปซุ่มสังเกตดูว่าเขาขายอะไรเรียนรู้ตลาดจนกระทั่งสุดท้ายซื้ออัสซัมันวัลอิกซัมันก็คือไขมันสัตว์อะที่ใช้ทำข้าวหมกที่ใช้ทำอะไรเนี่ย แล้วก็นมแข็งซื้อมาแล้วก็ขายไปซื้อมาแล้วก็ขายไปไม่กี่เดือนอับดุลเราะห์มานอิบนุอัฟกลับมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วปรากฏว่าบนตัวเนี่ยมีซุฟเราะห์ก็หรือมีเหมือนกับเป็นร่องรอยของเครื่องสำอางอะไรสักอย่างหนึ่งท่านนบีรู้ละ เฮ้ยไปทำอะไรมา <laughs> แต่งงานแล้วเหรอ <laughs> ไปแต่งงานได้แล้วทำงานไม่กี่วันแต่งงานได้ทำงานหาเงินได้เงินมาปุ๊บไปทำอะไรครับแต่งงานท่านนบีถามว่าเอาอะไรไปแต่งก็บอกว่านาวาตุนมินซะฮับเอาทองคำประมาณแค่ประมาณเหมือนกับเม็ดอินทผลัมก็คือเป็นมะฮัรอะมะฮัรไม่ต้องเยอะแต่งงานเห็นไหมและหลังจากนั้นก็ทำงานทำมาค้าขายมาตลอดรายได้ของอับดุลเราะห์มานอิบนุอัฟเนี่ยหลากหลายมากมีหลายอย่างค้าขายระหว่างประเทศระหว่างดินแดนในสมัยนั้นในตัวเมืองมาดีนะห์เองเนี่ยก็ทำอสังหาริมทรัพย์อะไรอีกเลี้ยงสัตว์ด้วยเลี้ยงม้าด้วยเลี้ยงปศุสัตว์ด้วยมีม้า 1,000 ตัวมีอูฐ 1,000 ตัวมีแพะ 10,000 ตัวซุบฮานัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรทำสวนอินทผลัมที่จูรุฟเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยมาดีนะห์ปัจจุบันสวนเนี่ยเท่าไหร่ไม่รู้แต่อูฐที่ใช้ขนน้ำไปรดน้ำต้นไม้ในสวนเนี่ย20 ตัวซุบฮานัลลอฮ์ อัลลอฮ์ ขอโทษนะครับรวยขนาดนี้แต่ใช้ชีวิตเนี่ยมาชาอัลลอฮ์ถ้าดูอยู่กับคนงานเนี่ยถ้าไม่รู้จักจริงเนี่ยแยกไม่ออกว่าคนไหนเจ้านายคนไหนบ่าว ใช้ชีวิต ธรรมะ ง่ายได้รวยขนาดนี้ไม่เคยทิ้งสงครามกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแม้แต่ครั้งเดียวไม่ใช่จิฮาดกับทรัพย์สินอย่างเดียวนะครับจิฮาดกับร่างกายด้วยตอนสงครามอูฮุดฟันข้างหน้าหักครับช่วยปกป้องท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ขานี่โดนแทงจนกระทั่งเดินกระโผลกกระเพลกหลังจากนั้นเป็นต้นมาแต่ยังเป็นพ่อค้าระดับใหญ่มีคนถามท่านท่านเนี่ยรวยขนาดนี้เนี่ยท่านค้าขายยังไงใช้คติอะไรท่านก็เลยตอบว่าฉันจะไม่ซื้อขายของที่มีตำหนิเวลาฉันทำมาค้าขายถ้ามีคนเสนอกำไรน้อยๆฉันก็เอา ไม่ดูถูกกำไรน้อยๆและอันสุดท้ายและอัลลอฮฺตะอาลาก็จะให้บารอกัตเองถ้าอยากให้ทรัพย์สินของเรามันมีบารอกะห์ทั้งในโลกดุนยาและก็โลกอาคิเราะห์ขอความบารอกัตจากอัลลอฮ์ตอนที่ท่านเสียชีวิต ท่านเขียนพินัยกรรมเขียนพินัยกรรมว่าอย่างนี้ครับ หนึ่งในจำนวนวะซียะห์ของอับดุลเราะห์มานอิบนุเอาฟก็คือให้มอบเงินกับภรรยาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือหลังจากที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิตเนี่ยภรรยาของท่านยังอยู่หลายคนคนที่ดูแลค่าใช้จ่ายทั้งหมดของภรรยาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลังจากนั้นก็คือ อับดุลเราะห์มานอิบนุเอาฟถึงมาตลอดจนกระทั่งอาอิชะฮ์รฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮาเคยขอดุอาให้กับอับดุลเราะห์มานอิบนุเอาฟว่ารอซะกะฮุลลอฮุมินัสซัลซะบีลขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานซัลซะบีลเป็นตาน้ำแห่งหนึ่งในสวรรค์เนี่ยให้กับอับดุลเราะห์มานอิบนุเอาฟด้วยเถิด ท่านขายหรือให้วะกัฟสวนของท่านซึ่งตีมูลค่าได้รู้สึกว่าจะ400,000นะถ้าจำไม่ผิดนะ400,000 ดีนาร์หรือ400,000 ดิรฮัมก็ไม่ทราบ400,000 ดิรฮัมหรือ400,000 ดีนาร์ก็แล้วแต่แต่ทั้งหมดทั้งปวงนั้นมอบให้กับภรรยาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้งหมด นอกจากนี้ยังบอกว่าเขียนพินัยกรรมว่าให้มอบเงิน400 ดีนาร์ให้กับชาวบาดัรที่ยังมีชีวิตหลงเหลืออยู่ทั้งหมดเพราะชาวบาดัรเนี่ยเป็นผู้ที่ประเสริฐมากอับดุลเราะห์มานอิบนุเอาฟมอบเขาเรียกว่าอะไรบำเหน็จบำนาญ ให้กับทหารผ่านศึกบาดัรเนี่ยคนละ400 ดีนาร์แล้วปรากฏว่าในจำนวนชาวบาดัรเนี่ยมีท่านอุสมานอิบนุอัฟฟานอยู่ด้วยคนรวยอย่างอุสมานอิบนุอัฟฟานเนี่ยลองเดาสิว่าจะไปเอาด้วยไหมซุบฮานัลลอฮ์อุสมานอิบนุอัฟฟานบอกว่าฉันเอาไม่ลังเลไม่ใช่เพราะอยากเพราะไม่พอหรืออะไรท่านมีเงินอยู่แล้วแต่ที่ท่านจะเอาเงินของอับดุลเราะห์มานอิบนุอัฟเนี่ยมันเป็นเพราะเงินหรือทรัพย์สินสมบัติของอับดุลเราะห์มานอิบนุอัฟเนี่ยมัน special มันไม่ใช่เงินธรรมดาธรรมดามันเป็นเงินที่อัลลอฮฺตะอาลาให้บารอกัตเป็นเงินที่บริสุทธิ์เขาเรียกว่าฮาลาล 100% ไม่ได้ดูที่จำนวนแต่ดูที่มันเป็นความบารอกัตของตัวทรัพย์สินเนี่ยอยากจะได้มาเพื่ออัลลอฮฺ อัลลอฮฺอักบัรเรื่องราวของซอฮาบะห์เหล่านี้นะครับเป็นเสี้ยวหนึ่งในชีวิตของคนที่เป็นค็อยรุลกุรูนศตวรรษที่ดีที่สุดในยุคของท่านนบีในยุคอิสลามบรรพบุรุษของเราแน่นอนว่าบุคคลอย่างอาชาระตุลมุบัชชีรีน10ท่านที่ได้รับการรับรองสวรรค์และซอฮาบะห์คนอื่นๆทั้งหมด